สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 20 ธันวา เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มภาพรวมทั้งหมด โอเค มาเริ่มคู่ทองคำเป็นคู่แรกนะครับ คู่ทองคำตอนนี้นะครับ ราคาได้มีการพุ่งตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ เห็นไหมครับ มีการพุ่งตัวขึ้นไปจนสามารถไปทำ High นะครับ High ใหม่สูงกว่า High เก่าพวกนี้ได้นะครับ อันนี้บ่งบอกถึงว่าราคานะครับกำลังวิ่งอยู่ใน uptrend นะครับในช่วงนี้ เมื่อราคาย่อตัวลงมาพักนะครับ ท่านสามารถหาจังหวะเข้าเล่น buy เก็บได้นะครับในช่วงระหว่างนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าราคาขึ้นมาทดสอบนะครับ ทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ในอดีต แนวต้านในอดีตตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือพวกแนวต้านในอดีต ราคาก็ได้ขึ้นมาทดสอบตรงนี้ แต่แนวโน้มปัจจุบันนะครับ ราคาทองคำกำลังก่อตัวที่จะเกิดเป็น uptrend นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถรอจังหวะเข้าเล่น buy ได้สำหรับคู่ทองคำจะรอที่ 50.0 หรือว่า 61.8 ก็ได้นะครับ แต่ว่าคำแนะนำนะครับให้ดูพวกแนวรับหรือว่า demand zone ประกอบด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ 38.2 นะครับ มีแนวต้านเก่าแนวรับใหม่รองรับอยู่นะครับ ตรงนี้ราคามีโอกาสลงมา test แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ นี่คือจุดตำแหน่งแรกที่ราคาจะลงมาพัก โอเคนะครับ แล้วก็จุดตำแหน่งถัดไปนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณ Fibo 61.8 นะครับ บริเวณนี้ เพราะว่าจุดตำแหน่งนี้นะครับ มีแนวต้านมีแนวรับอยู่เห็นไหมครับ แนวรับ แนวรับ และก็ demand zone ตรงนี้ลงมาแล้วก็อาจจะดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ เล่นไปตามแนวโน้มนะครับ เล่นไปตามแนวโน้ม แนวโน้มปัจจุบันนะครับกำลังก่อตัวเป็น uptrend โอเคไหมครับ โอเค คู่ถัดมาเป็นคู่ USD JPY นะครับ USD JPY ก็มีโอกาสที่จะไหลตัวลงไปต่อได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากราคาได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ นี่คือ จุดสังเกตที่1นะครับราคาได้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับจุดสังเกตที่2นะครับ ราคานะครับราคาเกิดเป็นแท่ง bearish ทุบตัวอย่างรุนแรงนะครับตรงนี้ก็บ่งบอกถึงการปล่อยของนะครับสำหรับคู่ USD JPY นะครับมีโอกาสที่จะย่อขึ้นมาพักแล้วก็ ไหลตัวลงไปต่อได้นะครับสำหรับคู่ USD JPY โอเคนะครับถ้ามาดูใน time frame Day 1 นะครับ Day 1 ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ มีแท่ง bearish นะครับ อย่างรุนแรงนะครับตรงนี้แล้วก็เกิดเป็นสัญญาณ lower low นะครับเกิดเป็นสัญญาณเล็กๆเห็นไหมครับ low ใหม่ต่ำๆกว่า low เก่านะครับแล้วก็แท่งเทียนขึ้นมาทดสอบบริเวณ QM นะครับตรงนี้ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับตรงนี้เกิดการไล่ระดับของแท่งเทียนลงมาปิดเป็นแท่งกลับตัวด้วยนะครับมีโอกาสที่จะไหลตัวลงมาต่อได้สำหรับคู่ USD JPY คู่นี้ก็ตรงข้ามกับคู่ทองคำด้วยนะครับ และคู่สุดท้ายเป็นคู่ USD ฟังนะครับ USD ฟังราคาก็ได้ขึ้นมาทดสอบนะครับ ขึ้นมาทดสอบบริเวณแนว ต้านหรือ QM ตรงนี้ คือ QM นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับ USD JPY นะครับตรงนี้เมื่อขึ้นมาทดสอบราคาก็มีการ เทขายนะครับเทขายอย่างรุนแรงนะครับตรงนี้ก็บ่งบอกถึงสัญญาณเริ่มมีการปล่อยของเริ่มมีการปล่อยของนะครับเมื่อราคาย่อตัวขึ้นมาพักก็ให้ทุกท่านนะครับหาจุดตำแหน่งที่จะรอเข้าเล่นเซลล์ โอเคนะครับสำหรับคู่ USD ฟัง ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้วันนี้มีอยู่3คู่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ